ไลท์ระหว่างการเดินทางลงมาเหวสุวัฒน์ครับ มีผีเสื้อ กลุ่มหนึ่งแต่เมื่อสักครู่มีพี่นักท่องเที่ยวเดินตัดมันหนีไปแล้วครับ และแล้วก็มาถึงน้ำตกเหวสุวัฒน์ครับพี่น้อง น้ำตกเหวสุวัฒน์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะพอสมควรนะครับ ขนาดนี้เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดนะครับ one day trip ครับไปเช้าเย็นกลับกทมน้ำตกเหวสุวัฒน์ครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องฮะ น้ำตกตรงนี้จะมีผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่เยอะพอสมควร นี่ก็จะเป็นทางลงน้ำตก เขาห้ามบินโดรน ลงไปแค่สองร้อยเมตรก็จะเป็นน้ำตก เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูนะครับว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าตรงนี้เป็นทางลงน้ำตกเหวสุวัฒน์นะครับ น้ำลึกจุดนี้คือห้าเมตรนะครับ ระดับความปลอดภัยโอ้ยสีแดงนะครับ ก็คือความปลอดภัยสีแดงไม่ใช่สีเขียวก็คืออันตรายอะ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปนะครับ ผม ว่าน่าจะเป็นจุดนี้ครับ ไม่น่าจะมีทางเดินลงไปได้อีก ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ตรงนี้บังนะถ้าไม่เอาต้นไม้ออกปีหน้าก็ลำบาก ก็ น่าจะเป็นจุดนี้น่าจะจุด สูงสุดแล้วไม่น่าจะเดินลงไปได้อีกหรือเปล่า สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งมาเองครอบครัว น่าจะเป็นจุดสุดท้ายเขาไหม เดี๋ยวผมจะตามพวกฝรั่งไปนะครับ ถ้าไม่มีทางลงแวะดูไกลกว่านี้ก็จะกลับนะครับ เพราะว่า จุดนี้มองเห็นน้ำตก โอ้ มีทางลงครับ เดี๋ยวผมจะลงไปฮะ โอ้ <laughs> เขามีรองเท้าสำหรับกัน มันมีด้วยเหรอ ผมยังไม่เห็นตัว ตัวเหลือบกลับเลย ผมก็ลืมไปว่าต้องระวังตัวเหลือบ นะ เป็นมาสักพักก็เจอทางลงนะครับสำหรับน้ำตกเหวสุวัฒน์เดี๋ยวผมจะตาม กลุ่มฝรั่งกลุ่มนี้ไปนะครับ ว่าจะขนาดไหน โอ้มันลงไกลชันเลยครับพี่น้อง ไปไกลว่าล่ะนะ
พอครับนี่
พอบ่ อ๋อให้เขาก็ให้เบิ้งแค่นี้แม่นวะ
มันบ่คักทำเหวนรกหรอกเหวนรกคักก็นี่อีก
เออไปมาแล้ว
เออเหวนรกคักก็นี่อีก
<laughs> มันก็สิเมียซ้ำนี่ <laughs> นี่ว่าเขาก่อนนะครับ ตัวเองเดี๋ยวก็ตายขากลับ เดี๋ยวก็หอบ นะฮะ ผมนึกว่าสุดแค่ตรงเมื่อสักครู่นี้ เกือบผมจะเดินกลับเหมือนกัน นะครับ อ่าระหว่างทางก็ จะมีผีเสื้อให้ชมนะครับ สวยๆ นี่ครับ จะมีนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูป กันเข้าออกเข้าออก เดี๋ยวจะให้ดูผีเสื้อ และแล้วก็จะเดินเข้าสู่ น้ำตกเหวสุวัฒน์นะครับ <laughs> อ่าก็สวยรองจากเหวนรกนะครับ เพราะความยิ่งใหญ่ไม่ใช่เนี่ยผมมาสามครั้งแล้วผมเพิ่งมาถึงน้ำตกเหวสุวัฒน์ <laughs> จะไปดูที่จุดไหนเอ่ย ดูสวยๆงามๆอารามอารามตาโอ้ยมีปลาด้วยอ่ะ แต่ผมจะข้ามจุดนี้อุ้ยน้ำเย็นดีมากเลย มาร้อนๆโอ้มีปลาด้วยครับพี่น้อง นะฮะ ผมจะหนีจากชาวบ้านแล้วฮะ จะขอนั่งกินลมชมอยู่สักพักนึงครับไหนๆได้มาแล้ว อึ๊บ ไม่คักไม่สาแก่ใจ เอาใกล้ๆเลย น้ำตกเหวสุวัฒน์ครับพี่น้อง เหวสุวัฒน์เหวสุวัฒน์ แค่นี้ก็สาแก่ใจ นักท่องเที่ยวอ่ะ อ่า เนื่องจากมันไม่ได้เดินไกล ก็นักท่องเที่ยวก็เข้าเยอะอยู่พอสมควร น้ำตกเหวสุวัฒน์ เหวสุวัฒน์เหวสุวัฒน์ครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเก็บ น้ำตกเหวสุวัฒน์ครับ สวยงามอยู่ครับ นี่เป็นร่องของน้ำตกที่ไหลไป ครับมันก็ไปตามความแรงของน้ำ มาน้ำตกเหวสุวัฒน์ นี่ สิ่งที่ทำตอนนี้ป้อแป๊ะป้อแป๊ะครับพี่น้อง โอ้นักต่างชาวต่างชาติไม่รู้เขารู้ได้ยังไงนะครับว่าตรงนี้มีน้ำตก สวยนะเขาก็เข้ามาเที่ยว สงสัยเมื่อเช้าที่ผมไปน้ำตกเหวนรกมันสวยที่สุดนะครับของจุดนี้ เอ่อ คนไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเช้าไปเช้าครับ อันนี้มาสายๆหน่อย ก็เลยได้บรรยากาศแบบนี้ ที่น้ำตกเหวสุวัฒน์ครับ One day trip น้ำตกเหวสุวัฒน์ครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง สวยงามปานแต้มแก้มบอ สำหรับคนนานๆมาเห็นทีมันก็ทั้งสวยทั้งงามครับ เหวสุวัฒน์ อ่า ใครเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเหวสุวัฒน์เหวสุวัฒน์